โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ยังว่าเราเครียดน่ะ เจ้ามันขี้แขว
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปาน
เพิ่นเพิ่นลูกเพิ่นมาล่ำละเพิ่นมาจอละอันทายลูกคนเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
โอ้
ไปเตะบอล
โตสัมมาสัมพุท
ฮะ
ไปเตะบอล
ธัสสะ
นี่บ่สุดเตะบอลเจ้า โอ้บ่จะไปเตะบอล
เดี๋ยวเข้าละก่อน
เดี๋ยวเคนข่อยหายเคนข่อยหาย
หมายำ
<laughs> เอาข่อยไปทีมจ้อย ไม่ยังก่อน
ฮะ
ว่ายังก่อนจมยังก่อน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้ กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
โอ
พวกนี้
้
เขาก็อันนั้นอยู่เด้เขา
บัดนี้ จอโทรศัพท์เล่นเราบัดนี้นะป้า จอโทรศัพท์เล่นเราพอนะ ผลละบอเราผล
เขาอันนี้แหละมั้ง
แค่ก็ซื้อให้ก็ยังจะว่า
มันฮ้อน มันเครื่องนอก
นี่บอลสุดเจ้าสิไปเตะบอล ฮะ
เออจะไปสุดนี่ละ
บอลป้าแตนเนี่ยป้าแตนละบาสิไปเตะบอลละบา
นอนตื่นมาแบบคือบ่มีไผว่าเขาไปบ่ได้บ่
มีน้อย มีน้อย เอิ่นบ่เอิ่นบ่หือไว้ดมดากันละบัดนี้
พุด แห้งแม่คนหลายเหือแตกแต่เอาน้ำเลยสามเทื่อมันพ่อเลย
นึกว่างพอโทรหาเลย นึกว่างโทรหาเลยเนี่ย
จักแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่องอะไรนะ
คอยเขียนให้เจ้าแล้ว เจ้าบูจะซื้อซ่องคอย
เออโหกันกันลืมว่ะ
เจ้าบูจะซื้อซ่องคอย
สองสองคนเลยว่ะ
เจ้าบูจะซื้อซ่องคอยคอยเขียนให้เจ้าแล้ว
บ้านนาบ่เลยว่ะ ฮะ
family บ้านหน้า
family บ้านนาเออ
บ้านหน้า family
มันหนูจักแต่ซิดปากแปะซิดปากแปะนั่นนะแล้ว
มันป่ามันแฝง
<laughs>
ที่เยอะที่ก็บอกว่า
ไป
เจ้าที่ยังแบบ
เพิ่นบอกกันอยู่
เอ อย่าอาซิจำปาดงผันว่าติ
ใส่กัน
ไอ้พอเราโทรหากันไอ้พอ
เขามีเคสแบบนี้อยู่คนว่า
ไม่หยัง
ไปข้างนอก
ได้อยู่บ่บ่ได้ ได้อยู่โอ้ได้บ่
ได้บ่
ได้บ่ โอ้ใส่ร่องของเพิ่นมึงดู
ก็ได้
นี่แล้ว อันนี้ อันนี้ขนาดบ่ใส่เคสก็ยังฮ้อนนังวะ
ยังไม่ออกเหมือนด็อกนอกเลย
ช่วงนี้มันหนาฮ้อนมีน้อย มีน้อย
อ่าเธอไปทานแค่รอบสุดท้าย
อีหยัง
โรงเรียนอะเนาะ
สิไปเตะบอล
โย่
สุดเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ครับ
จ้าว่าไงลูก
อันนี้นางรำมันยืนสวอเซแวยืน เฮ็ดหยังกันอยู่นี่ โอ้เอาน่ะอาลูกทำไม บ่ลูกกระจาย
นี่มาพี่
ข่อยก็ไอ้ายก็ว่าที่ว่าให้ตัวละเพราะไอ้ายคือเบิ่งถ้าไอ้ายว่าไปเดี๋ยวตัวจะถึงให้ตื้มอะนะ
เขาจะไปโรงเรียนแล้ว เขาจะไปโรงเรียนแล้วลูกจะไป
ไอ้ายก็ว่าที่ว่าให้ตัวละ ก็ได้บ่ว่าหั่นนะถ้าว่าแล้วพ่อใหญ่พ้นเราเสียหายต่อ
ไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
แอดมินจ่องแต่งตัวล่ำเร็วเร็วบัดบอกท้ายคลิปแล้วทั่วที่ติงกิ้งกันนะ
อยู่กับย่า
เอาจะว่าไหมเอาว่าเนี่ย
ก็เป็นตามที่ภาพเห็นเลย
เห็นบ่ไอ้ว่าแล้วนะ สโลแกน
ไม่รีบไม่ทำไม่รับเงินเดือน
เออ ไม่รีบ แล้วก็ไปทำ
เป็นยังนี่
แล้วก็ไปรับเงินเดือน
เป็นยังนี่ จับนิ่งเลยเนี่ยเป็นยังนี่
เพิ่นบ่ให้แอดมินไปนำเด้ เพิ่นบ่ให้แอดมินไปนำ แอดมินบ่ให้ลุงชีดหอมบ่ให้ไปนำ
หัวเราะเลย
แอดแอดมินบ่ให้ลุงชีดหอมบ่ให้ไปนำ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้มาแล้วมาแล้วหอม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 ก่อนหอมก่อนหอมก่อน
ไม่อยากไป
หอมกันหอมกัน อย่าเป็นเพิ่นอยากไปเนาะเพิ่นอยากไปเนาะ อืม
กินอะไร
มันไม่ยังบัดนี่ ยำยังบัดนี่
ไม่ไม่วันนี้ไม่ได้เจอกัน ทั้งวันเลยไง ทอดเนาะ
นี่เพิ่นล่ำเสร็จแล้วนะครับ